พลิกกล่องดูยัง พลิกกล่องดูดิพลิกกล่องเนี้ย ทำไมมึงไม่พลิกกล่องดูวะเจอไหม
เฮ้ย
มึงเขย่าดิมึงเขย่าเยอะๆเดี๋ยวมันก็ล่วงไปเองแหละ
หมดแล้วไอ้เหี้ยเครื่องมือกู คุยกับเมียเหรอ
มึงงัด
ออกมาก็ได้ ได้
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
ฮัลโหล มึงเจอไหมเนี่ยมึงก็งัดดูดิมึงพลิกดูก่อนมีไหมไม่มีมันต้องมีดิวะมันจะหายไปไหนล่ะมันอยู่ใต้จออะไรหรือเปล่ามึงก็ดูดิใต้จอมีไหมมึงมุดเข้าไปดิมึงมุดเข้าไป ไอ้เหี้ยเอ้ย อันนี้แค่เบาๆสวัสดีครับตอนเราสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับเฮ้ยทุกคนต้องบอกอย่างนี้ก่อนต้องถามก่อนทุกคนว่าเคยเจอไอ้พวกมนุษย์ที่แบบเวลาคุยโทรศัพท์แล้ว action เยอะไหม reaction เยอะแบบคุยไปด้วยมือไม้ต้องออกไปด้วยต้องชี้นู่นชี้นี่ไปซ้ายดิขวาดินู่นนี่นั่นหยิบดูดีอะไรเงี้ย วันนี้พี่ยิ้มจะมาปั่นคนทางบ้านแบบป่วนเลยอะใครทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่จะเข้าไปอยู่ใกล้ๆแล้วฟอร์มคุยโทรศัพท์สมมติพี่ชาติกำลังทำรถอยู่ปล่อยรถทับตายไปเลย <laughs> มิงเมียอะไรเงี้ยปวดทั้งหมดเลยไอเมียเปิดคลิปแล้วแม่งกระจอกกระโหลกกะลานี่ตัวตึงเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าการปั่นคนที่แท้จริงมันเป็นยังไง
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับ
โทรศัพท์ใครหาย โทรศัพท์เบนซ์เหรอเจอไหมอ่ะ เดี๋ยวโทรให้ เป็นไงบ้างฮะหายอีกแล้ว มึงคุยดูยัง มึงใต้พงใต้ผ้ามึงงัดดูดิ
ยิ้ม
เอามึงคุยทำอยู่ ไอ้ห่ามันตกไปหลังที่นอนหรือเปล่ามึงดูดิเนี่ยมึงงัดดูสิ ทำไมมึงเป็นคนหาอะไรไม่ค่อยเจอเลยวะแป๊บนึง หลังที่นอนอ่ะหลังที่นอนมึงงัดออกมาดิเนี่ยต้องให้กูสอนขนาดไหนวะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง มึงฟังกูนะมึงดึงออกมาอย่างนี้
เฮ้ย
มึงดึงออกมาแล้วมึงเดินไปดูดิ ไอ้มันจะหายได้ยังไงวะ หลังเตียงมึงดูยัง
บางทีก็สงสัยเธอจะคิดยังไง
คุยกับใคร
หรือว่าอยู่ในของเล่นลูก ในของเล่นลูกมึงหรือเปล่ามึงลองเอามาเทดูดิ
หาอะไร หาอะไรเนี่ย
ไม่ได้หา
ยิ้ม หาอะไร
เพื่อน
เพื่อนแล้วอะไรคุยอะไรให้มาหาอะไรในห้อง
ของมัน เพื่อนของมันหาย
หาที่ไหน
หายที่บ้านมันไง
แล้วเรามาลื้ออะไรในห้องเรา
เขาไม่ได้รื้อเขารื้ออะไรเนี่ยนะแล้วให้เขาให้เพื่อนมันรื้อ
ไม่ลื้ออะไรเนี่ยกระจายเต็มห้องอะฮะ
อ่ะเจอแล้วเหรออยู่บนรถโถยไฟ วันหลังอ่ะมึงมาหน่อยกูช่วยเลยนะ เจอละโอเค
แล้วทำยังไงเนี่ยห้องเละไปหมดแล้วเนี่ย
เอ้า
ฮะ
เขาให้ตัวพับผ้านานแล้วไม่พับให้เสร็จอีกเหรอ
พับอะไรอะตัวลื้อหมดเลยเนี่ยแล้วดูดิที่เตียงเติมเนี่ยดูดิเนี่ยออกมาเท่านี้
เขาลื้อเหรอเขาคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
เขาลื้อตรงไหน
นี่ดิ เนี่ย เก็บห้องต้องนานดูลื้อเป็นเละเทะเลย ที่เดิมที่นอนเนี่ยกว่าจะพับเสื้อผ้าเนี่ยแล้วดูดิของเล่นลูกเนี่ยกว่าจะเก็บหมด
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ยเจ็บมือเลย
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับ
เอาไปไว้ในนั้น
เอาขึ้นรถเลยปะล่ะ
ใส่
โอ้เหี้ยมันสูงอย่างงี้วะ
ไม่เอา
ขายเลยปะล่ะ ก็ไม่
ใจคอ
ขี่ไม่เหรอ
ผู้ชายอยากขาย หาไม่น่า ไม่ติด หัวเทียนบอด ไม่ติดเดี๋ยวแบตหมด ตอนนี้หัวเทียนบอด
ไอ้กล่อง API นี่มันเป็นกล่องกินหัวเทียนจริง
Later.
ตัดหลังด้วย
Yeah, boy.
ไอ้นี่หัวเทียนมันลงนี่ เฮ้ยเมียโทรมาทำไมวะ ฮัลโหล โทรมาทำไมของหายอีกแล้ว โอ้ย จริงๆเลย หาดียัง หาดีแล้วไม่เจอ แล้วมันหายไปไหนล่ะ ฮะ มันอยู่ในกระป๋องกระเป๋าอะไรหรือเปล่าตัว ลองเปิดดูดิเนี่ยเปิดดู ในตู้อ่ะ ไม่มีอะไรวะมันจะหายไปไหนพลิกกล่องดูยัง พลิกกล่องดูดิพลิกกล่องเนี้ย ทำไมมึงไม่พลิกกล่องดูวะเจอไหม
เฮ้ย
เจอ เดี๋ยวเมียด่ามันแม่งหาของหาย
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
งั้นมึงยกดูเลยมึงยกเขย่า
เฮ้ย
ยกเขย่าดู มันนึง เดี๋ยวเมียด่า เจอไหมนะ
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน
หาไงมึงก็งัดมามึงแกะกล่องดูแกะกล่องเสร็จปุ๊บก็
กูจะพูดกับมึงยังไง
ค่อยๆหยิบมาทีละชิ้น
ไอ้เหี้ย
มันตกไปในช่องในหลืบอะไรหรือเปล่าเนี่ยงัดออกมามึงเขย่าดิมึงเขย่าเยอะๆเดี๋ยวมันก็ล่วงไปเองแหละ
แล้วแม่งหายหมด หมดแล้วไอ้เหี้ยเครื่องมือกู คุยกับเมียเหรอไอ้เหี้ยมึงเหรอ
มึงงัดออกมาก็ได้
โอ๊ยโอ๊ย
ได้ ได้มึงละ
โอ้ ยโอ้ย
เจอไหมเนี่ยรถพิชาเขาล้มแล้วเนี่ย
โอ้ย พังหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว อะไรนะ
ไอ้ที่หมดเลย
หมดแล้วเหรอ อะไรหายกะ
มึงยังไม่เจออีกเจอได้แล้วมั้ง
มึงเนี่ยของหายเยอะจริงเลยนะ
ชิบหายหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ย
เออมีอะไรก็โทรมาแล้วกันเดี๋ยวช่วยวายโง่จริง
โอ้โหไอ้สัตว์กูเนี่ยไฟจริงเลย
เมียผมนี่แม่งโง่จริง
ไม่น่าให้มึงมาช่วยเลย กูเนี่ยไฟ
ปัญหาอะไรไม่เคยเจอเลยพี่ก็รู้โทรศัพท์มันหายตลอด
ก็ใช่แล้วมึงลบแล้วกูทำเหี้ยอะไร
เออ ใครล้มวะ
มึงอ่ะ
พี่ผมคุยโทรศัพท์
โอ้โห ไอ้สัตว์รถพังหมดแล้ว
ผมคุยโทรศัพท์อยู่นะ
เออ
อ้าวแล้วใครทำเหี้ยอะไรกล่องเลอะเทอะเนี่ย
หมา
ทำไมพี่หาของพี่ต้องเอาแก
หมาไปคุยไกล มึงไปคุยบัตรก่อน
ฮัลโหล
มึงไปคุยข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยมาไป
มึงนี่ปัญหาเยอะ
กูเสียงดัง
ปัญหาเยอะ
กูเสียงดังมึงไปคุยไกลๆก่อนเออ
เบาๆ อะไร
มึงออกมาหามา
เออนี่กูเก็บของพี่ชาติอยู่เนี่ย อะไรหายนักหนา วันเนี่ย วันไหนมึงไม่ทำ มึงไม่ลืมลูกตาวันนี้ส้วมมั่งไง
หมดกล่องแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห หมดกล่องแล้วใช่ไหมพี่ชาติไอ้เหี้ย
ไปคุยไกลๆไป
มึงอะไรนักหนาเนี่ย ของหายอีกแล้ว ไอ้เหี้ยวันๆเนี่ยกูเนี่ยไม่ได้ทำอะไรละ
เดี๋ยวกูให้น้องมาช่วยหา
เออเดี๋ยวให้พี่หน่องมาช่วยหา
มายังไว้ที่น้องอ่ะ
จะเอาตอนนี้ กูบอกให้มึงคิดก่อนกู มึงเขย่าสิ
โอ๊ย ไป
มึงดูในกางเกงหรือยังกางเกงยีนที่กูซักอ่ะ
ไป
มึงล้วงดิ
อะไร
มึงล้วงดิมึงล้วงเข้าไปเนี่ย มึงล้วงเข้าไปลึก
กางเกง
ๆเจอหรือยัง
กางเกงตัวเองก็ล้วงได้
มัน
เออ
เป็นกางเกงยีน ไหนเนี่ย กระเป๋าซ้ายอ่ะ กระเป๋าเนี่ย
หมดแล้ววันนี้วันกูไม่ได้ทำรถแล้ว
กระเป๋าซ้ายก็ไม่มีขวาก็ไม่มี
ขอทำรถก่อนนะ
หลังอ่ะ ล้วงลึกๆนั่นไงเจอยังเจอไหม
เออ
อ๋อ
เจอที
สแตมป์อะนะหาสแตมป์เซเว่น แล้วว่าไงรู้ไหม บอกเอาไปซักแล้วเปื่อย ไอ้เหี้ย
มึนหัวเลย
ส้นตีนจริงๆเออเดี๋ยวผมไปตบแม่งก่อน
กูปวดหัวมากเลย เออฝากด้วย
เหี้ยจริง
ไม่หาอะไรแล้วนะ
ไม่หาแล้วแม่งน้ำค้าง
ไม่เอาแล้วนะ แม่งได้เก็บของไอ้เหี้ยทุกรอบ หาของไม่เจอทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับ
นั่ง
เอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้โหผงแม่งหวานอะ
ว่าช่วงนี้ร่างกายพี่
กลิ่น
fit firm ใช่ไหม
โอเคนะแล้วไปเอาเสื้อเหี้ยใครมาใส่เนี่ย
ดู firm ไหม เป็น sportswear อย่างเงี้ย
อ๋อ
ใส่แล้วมันต้องซัดนะเอ้ยซ่าโห
โอ้ เหี้ยของแท้นี่หว่า
ของแท้เลย เนี่ยพี่เตะทุกวัน
ไหน
เนี่ยเตะทุกวัน
เตะอะไร
เตะกระสอบ
เตะกระสอบเตะทำเหี้ยอะไรพี่ เอาแยะ ฮัลโหล ว่ายังไงหากรรไกรไม่เจอ
ฟิตเฟิร์ม
จะเอามาตัดผ้า แล้วยังไง อยู่บนหัวไอหัวเตียงหรือเปล่า หัวแป๊บนึงโทรศัพท์พี่อย่ากวนดิ หัวเตียงไงก็เมื่อวานยังขึ้นไปตัดหมอยอยู่เลยเนี่ยหมอยหยิกๆอ่ะ ก็ตัวเอาไปตัดหมอยไม่ใช่เหรอ
โอ้ ไอสัตว์เขากู
เฮ้ยหรือในห้องน้ำเห็นตัดหมอยอยู่หน้ากระจก
ไอสัตว์เขากู
เฮ้ยคุยโทรศัพท์กับเมียแป๊บนึง
sorry sorry sorry
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
แล้วมือขึ้นมาทำเพี้ยชั้นสองลงมาดิ จะตัดหมอยโชว์พี่
โอ้
เมียจะตัดหมอยโชว์
ก็ที่เขาไง
ออกมายังไม่ต้องงุนงิดออกมาเดี๋ยวตัดให้ดูอย่าต้องให้โวยวาย ให้ชีโบชีเบ้เยอะไหมอย่าปิดประตูหนีบมือนะ
ไหนวะ
โอเค
ว้าว
หาเหี้ยไม่เคยเจอวันๆอ่ะ
เฮ้ยคิดเยอะ
ต้องให้ด่า
ยังไม่คิดเยอะ
โทรศัพท์ในวันละ4 รอบ วางไปแล้ว สมหน้ามัน เฮ้ย มีเนื้อ ของดี
เอาเขียงมาดิ จะซอยจุได้เหรอเนี่ย
อะไรอีกจะต้องให้สอนตัดเสื้อ เนี่ย
เสื้อกู
เสื้อมันเป็นอะไร
เสื้อกู
อ๋อโทษทีแป๊บนึงออกไอ้แอคเยอะไป
เสื้อกู
ตัดเสื้อไม่พอ จะตัดกางเกงอีก
ใจเย็นใจเย็น
มึงอย่าให้ลงมากูสาดน้ำใส่แม่งจริงนะไอ้สัตว์ ฮะ
ยิ้มใจเย็นยิ้ม
เฮ้ยแป๊บนึง
นะ เปียกหมดแล้ว
คุยสับอยู่กูหยิกกับเมียอยู่เนี่ย
เปียกหมดแล้ว
มึงจะเอาไงมึงจะเอาไง
ไอ้เหี้ยมึงลงมาเถอะ
ฮะ มึงลงมาดิ
อยู่ไหนเนี่ย
มึงอย่าให้กูนะ
โอ้โหไอ้สัตว์
มึงอย่าให้กูขึ้นไปนะ
จะช็อกไอ้เหี้ยมันเย็น
มึงลงมามึงลงมา
ค่อยคุย
มึงลงมาเลยมึงลงมา
สัตว์ ค่อยๆคุยกันสิ
ทำไมทำไม ทำไมเอายังไง
มีกรรไกรอยู่ไหน
นี่ไง
จะตัดอะไรมาดูดิจะตัดให้ดู
มึงใจเย็นของมีคม
ตัดหมอยมาไงทำไมอะ
ไม่ผมพี่เราไอ้นี่นั่งพี่นั่งไอ้สัตว์ มานี่
พี่อยู่กับมันเนี่ยมันแสดงกิริยาคำพูดก็ไม่ดีกับหนูพี่
อะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไม แล้วทำไมจะตัดเสื้ออะไร
โอ้ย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 
จะตัดเสื้ออะไร นี่เดี๋ยวตัดให้ดู
ตัดเสื้อลูกไง
ก็นี่ไงเดี๋ยวตัดให้ดูเนี่ย
มึงค่อยๆคุยกัน
ดูนะ
เอาใหญ่แล้วนะยิ้ม
ดู
กันไกลกันไกล
เฉยๆก็ตัดเนี่ยตัดก็เราเริ่มอย่างนี้ก่อนนะนี่
แล้วกรรไกรมันก็ไม่คมอ่ะ
เสื้อกู เสื้อกู
มานี่มานี่มาใกล้ๆนี่นี่ถ้ากรรไกรไม่คมอ่ะตัวทำงี้
ทำยังไง
ถือดิแล้วตัวค่อยๆตัวต้องทำเสื้อให้มันตึงก่อนนี่
แล้วยังไง
แล้วก็ตัดไง อ่ะลองดูสิมันจะง่ายขึ้น
แล้วทำไมไม่บอกก็พูดดีๆดิ
ก็พูดอะบอกให้ลงมาดูบอกให้ลงมาดูเนี่ยลองตัดดู เนี่ยเห็นไหมปั๊บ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 เห็นไหมแค่เนี้ย
แล้วถ้ากางเกงอะ
กางเกงก็เหมือนกันอ่ะเนี่ยตัวก็ต้องดึงให้ตึงก่อนถึงจะตัดกรรไกรอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยถ้าตัวปล่อยหย่อนอ่ะ
ยังไง ไม่ได้อะ
ถ้าตัวปล่อยหย่อนอ่ะมันไม่เข้าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมถ้าปล่อยหย่อนมันไม่เข้าแต่ถ้าตัวทำตึงเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่น้องลองดึงดิดึงก่อน เออว่า
เนี่ย ว่าตัวปล่อยตึงอ่ะ
ง่ายเลย
ใช่กรรไกรอ่ะต่อให้มันไม่คมอ่ะหรือไม่ตัวก็ดัดงี้ก่อนดัดปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ตัวก็ตัดเนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหม
ตัวพี่น้องเขาโปแล้วนะ
ก็ทำให้ตัวเห็นไงแล้วไม่งั้นตัวจะเห็นเหรอเนี่ย
พี่น้องโปแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ดูสิ เวลากูทำให้ดูอ่ะมึงก็ไม่ดู ไอ้เหี้ย แม่งก็ไปโวยวายอยู่บนบ้านไอ้เหี้ยเนี่ยตัดเนี่ย
พี่น้อง
เห็นไหม
หนูไม่อยากเห็นของพี่
ปล่อยกูไปเถอะ
เนี่ย กรรไกรอันนั้นมันตัดได้หมดแหละอ่ะไปตัดเสื้อลูก แค่เนี้ย
โขกหล่น
โอ้โหเอ้าโอ้โหมึงนี่
หมดแล้ว
ทำอะไรมาเนี่ย
กูหมดแล้วไอ้สัส
กูทำอะไรมา
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยคน
ส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง
พี่น้องทำไมมึงวันมึงจะทำตัวดูมันทำตัว เสื้อผ้า ไอ้
อะไร
เมื่อกี้กูเห็นอะไรวะกูเห็นตูดใช่ไหม
กูเห็นตูดใช่ไหม
ไปพ่อ
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับ
โอ้ โหหน้าบ้านอย่างเลี่ยมเลยไม่ได้มา เนี่ยพิมพ์ดี โอ้ยอย่างนี้มี ไข่ อะไรนักหนาวะ อะไรนักหนา อีกแล้วนะตัว ของหายอีกแล้ว พ่อเห็นโทรศัพท์มันไหม
ไม่รู้มันชอบวางที่ตัวกันอ่ะ
ไหนลองไป เจอไหมแล้วครั้งสุดท้ายอยู่ที่ไหน ในครัวป่ะลืมไว้ในของในขันอะไรนี้ป่ะลองเทมาดูดิ เอาไปตั้งไว้ในตะกร้งตะกร้าอะไรป่ะ
มันจะมาอยู่แถวนี้ได้ไงยิ้มไม่อยู่หรอก
ไม่มันไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ว่าทำท่าให้มันดูไงว่ามันอยู่ในตะกร้งตะกร้าอะไรป่ะตะกร้าลูกอ่ะของเล่นอ่ะมึงเทมาดิ มึงเทมา เจอไหมไม่เจออีก
เขาบอกให้มันหาไปสิแล้วมึงจะมาเทหาเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอไหม ไม่เจอเก้าอี้อ่ะ เขย่าเขย่าเขาดี มันไปลืมไว้ที่ไหนวะ ในตู้อ่ะ ฮะไอเนี่ยข้างบนอ่ะลองในถุงอ่ะ มีไหม
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ทำไมไม่ไปหาที่มันน่ะแล้วมาหาไอ้ที่กูอ่ะ
เจอไหมในกล่องอ่ะ ในกล่องเครื่องมือไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวตัวลองเดินไปตรงนั้นดิไอ้ตรงนั้นเนี่ยน่ะ เอ้ยหาเอ้ย นี่จะช่วยพ่อทำงานเนี่ย ยังไม่เจออีกเหรอ รังน็อตอะ รังน็อตของเขาอะของที่เขาทำรถกระป๋องอะเออมึงเทออกมาดิ เทแล้วเอางั้นมึงคว่ำให้หมดเลย มึงคว่ำเลย ไอ้เหี้ย
แหมไอ้สัตว์
ไม่
ไปไอ้สัตว์ไป
ไอ้เรื่องตัวพ่อทืบกูไหมไม่รู้
ไปแค่นี้แหละ ไปแค่รถ
เอา
ไม่ไปใกล้แม่งแล้วมาเทกูเดี๋ยวเขาฟาดแม่งในปืนไอ้สัตว์ไป ไอ้เหี้ย
เอ้า พ่อเอาอีกแล้วนะเวลาพ่อจะหาของอ่ะยิ้มบอกกี่ทีแล้วให้เอาถาดมาหรอก แป๊บนึงนะเกลียดแม่งจริงเนี่ยจ๋าหัวใจสีแดงฮัลโหล โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเอาเยอะเยอะกว่านี้ไป
บอก
ไป
พ่อก็ให้กูไปคุยที่อื่นเขาบอกไม่ให้คุยใกล้ๆเขาละมึงอ่ะ อย่าวุ่นวายเยอะ อะไรนะพอแล้วกูจะช่วยพ่อ
ไม่ต้อง
กูจะช่วยพ่อมึงอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องมาช่วยกูเลย
กูเนี่ยเบื่อมึงมากเลยเมีย
กูว่าเบื่อมึงไอ้สัตว์
นะ พ่อก็เบื่อมึงเหมือนกันตัวพ่อบอก
กูว่าไม่เบื่อเมียมึงกูเบื่อมึงไอ้สัตว์มึงออกไปห่างกูไป
วันวันนึงหาแต่ของหาแต่ของกูบอกให้มุดเข้าไปใต้เตียงมุดเข้าไปใต้เตียงแล้วยกดูอย่างเงี้ย เจอไหมล่ะ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว กูบอกแล้วว่าเจอ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เมื่อไหร่กูจะเสร็จ
เจอแล้วก็แค่เนี้ย เจอแล้วพ่อเฮียนึกว่าหาอะไร
มึงออกไปห่างกูเลยไป
พ่อรู้ไหมมันหาอะไรมันหาโทรศัพท์
กูไม่อยากรู้ไอ้สัตว์กูอยากจะรู้ว่าใครจะช่วยกูเก็บ ไอ้สัตว์ แม่ง
ไม่ใช่แล้วพ่อหรือพ่อไม่เก็บล่ะผมคุยโทรศัพท์อยู่นะเมื่อกี้ผมคุยโทรศัพท์นะ
มึงไปไกลๆกูไปยิ้มกูยิ่งเหนื่อยๆอยู่ไอ้สัตว์ดูดิเนี่ย มึงจะรีบไปทำอะไรกูแม่งมานั่ง
มึงพอเถอะพอเถอะกูไม่หาให้มึงแล้วกูไม่หาแล้วจริงกูไม่หากูจะช่วยพ่อ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
จะไปเก็บนู้นให้ไง
ไม่ต้อง
พ่อบอกไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ยวุ่นวายกับชีวิตกูจริงๆกูอยู่คนเดียวซะก็ดีอยู่แล้ว
เยี่ยมไอ้สัตว์ ม
พอึ
งอะบอกคำนั้นมันต้องเป็นกูไอ้สัตว์กูต้องอยู่คนเดียวมึงอย่ามายุ่งกับกูไอ้สัตว์มึงอะ มันต้องตีนี่จริงเลยเนี่ย
ใช่ไหมอีพีหน้าไอ้สัตว์ยังปั่นเดี๋ยวดูว่าอีพีหน้าเราพี่ยิ้มจะหาอะไรมาปั่นคนอย่างนี้อีกนะ โทษอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยิ้มถ้าเทของกูนะกูกระทืบแม่งไอ้สัตว์ มึงดูสิเนี่ย
เจอใหม่พี่หน้าไปถ่ายบ่